นี่แล้วโซนนี้ครับก็คือ
ตัวนี้จะเป็นโรงปุ๋ยนะคะ
ใช่นี่อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ
อันนี้คือแบบปัจจัยการผลิต
ปัจจัยการผลิตที่สำคัญ
ที่สำคัญมาก
ถ้าเกษตรกรมีปุ๋ยมีตรงนี้รับรอง
ครับ ครับ
ยังไงเราก็รอด
ครับ
ค่ะ แล้วเป็นปุ๋ยที่เราเป็นเจ้าของได้ด้วยนะคะ
ใช่ ใช่คือความจริงผู้ใหญ่แค่จะขายปุ๋ยอย่างเดียวนี่ก็สบายแล้ว
ค่ะ
นะ
ถือว่าเราอยู่ได้
ครับ
ที่ทำงานอยู่เนี่ยทำปุ๋ยเนี่ยส่วนหนึ่งก็มีปุ๋ยเป็นของตัวเองนะคะ
ครับ โอ้
ทำปุ๋ยแล้วก็เอากลับมาขาย
สุดยอดเลยครับ
เนี่ยค่ะเพิ่มรายได้
ของจริงของจริง
ให้กับครอบครัวทำงานรายวันด้วย
ครับ เนี่ยฮะดูกระสอบปุ๋ยผู้ใหญ่นะ
ใช่ค่ะ
ผมยังเคยซื้อไปเลยครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่
เพียงแต่ว่า มันระยะทางมันไกล
อือฮึ
นะครับแล้วก็ผมมีที่สุพรรณบุรีมันใกล้กว่า
นี่ ค่ะ
ผมก็ใช้เนี่ยฮะสวนจันหอม นะครับ ขายส่งผู้ใหญ่ขายยังไงครับ
กิโลตันละ10,000ค่ะ
ตันละ10,000กิโลละ10 บาท
กิโลละ10 บาท
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งไม่แพงเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่แพงเลยอันนี้ถ้าผู้ใหญ่จะขายส่ง <coughs> ต้องซื้ออย่างน้อยเท่าไหร่ครับ
ถ้าขายส่งก็เต็มเที่ยวรถนะคะเที่ยวนึงก็ใส่ได้ประมาณ4 ตัน
4 ตัน
ค่ะ
นะ เนี่ยฮะ นี่ก็
อันนี้เป็นฟาร์มเลี้ยงนะคะ
ฟาร์มเลี้ยง
ของเราจะเลี้ยงกับพื้นซีเมนต์
ครับ
อย่างน้อยหนึ่งเราได้ปริมาณปุ๋ยที่เยอะ
ครับ
สองการทำงานไม่ซับซ้อน
ไม่ยุ่งยาก
ไม่ยุ่งยากเนี่ยอันนี้ก็เริ่มอันนี้เพิ่งลงเลี้ยงไปนะคะ
ครับ
อันนี้คือยังกินไม่หมดแต่เริ่มกินละเนี่ย
ครับ
เริ่มเป็นปุ๋ยแล้วเนี่ย
ครับ
นี่คือปุ๋ย
ครับผม ใช่
ตัวไส้เดือนก็จะอยู่ข้างในเนี่ย
เนี่ยดูไส้เดือนสิครับ
นี่คือ พนักงานค่ะพนักงาน
เนี่ยพนักงานเนี่ย
เนี่ยค่ะพนักงานทำปุ๋ยนะคะพนักงานเราให้แค่น้ำตอนเช้า
ดูดิครับ ครับ อันนี้เป็นไส้เดือนพันธุ์อะไรครับผู้ใหญ่
อันนี้ไส้เดือนพันธุ์อเมริกัน AF ค่ะ ตัวนี้จะเป็นพันธุ์ที่เหมาะสมกับบ้านเราเหมาะกินเก่งขี้เก่งทนร้อน
ครับ กินเก่ง กินเก่ง ครับไส้เดือนนี้ไม่กลัวความชื้นกลัวความร้อน
ใช่ค่ะ
ผู้ใหญ่บอกวิธีทำคร่าวๆได้ไหมครับ
อันนี้ ใช่ค่ะ
เอาขี้วัวมาผู้ใหญ่ก็บอกแล้วว่าเป็นขี้วัว
นี่เลยค่ะ ขี้วัวของเราก็หลักๆก็จะเป็นขี้วัวที่กินหญ้าเน้นๆเลย
นะ กินหญ้ากินฟางครับ
เราก็จะแช่ในบ่อ
ขี้วัวลงมาก็มาแช่นี้
ใช่ค่ะของเราก็จะแช่ในนี้บ่อนี้ก็แช่ได้ประมาณรอบละ180กระสอบ
แช่ไว้นานเท่าไหร่ครับ
แช่5 วัน 5 คืนแช่แล้วกี่วันใช้ได้ให้ดูที่น้ำแช่ด้วย
ครับ
น้ำแช่จากน้ำดำๆ ให้เป็นน้ำขาว เปลี่ยนน้ำประมาณ5 รอบอะค่ะ
อ๋อต้องเปลี่ยนน้ำด้วย
ใช่เปลี่ยนน้ำนะคะไม่ใช่แช่วันเดียวแล้วจบ
ครับ ครับ
อ่ะแช่เพื่ออะไรในขี้วัวมันจะมีแก๊สใช่ไหมคะ
ครับ
เวลาเอามากองสะสมกันไว้มันจะร้อนแต่ถ้าร้อนไส้เดือนจะไม่กิน
ครับ
เราจะต้องมาแช่น้ำให้
อ๋อ
ความเค็มหายออกไปหมดเลย
อืมครับ
แล้วเราก็เอาลงมาลงแปลง
ครับ
มาวางไว้แบบเนี้ยแล้วก็เอาตัวไส้เดือนใส่
ครับ
เขาก็ลงกินแค่นี้ง่ายๆ
ก็แค่นี้เอง
พอให้สมมติว่าวันนี้เราลงแปลงไส้เดือนไปปุ๊บ
ครับ ครับ
เช้ามารดน้ำเสร็จแล้วก็ใช้น้ำหมักใส่ถังสะพายแล้วก็ฉีดเพิ่มโปรตีนข้างบนฉีดแค่3ครั้งพอค่ะ3วัน
อืม
มันก็จะทำให้ไส้เดือนกินอาหารเก่งขึ้นแล้วก็ปุ๋ยมีคุณภาพเพิ่มขึ้น
ครับ
เนี่ยตัวนี้เป็นปุ๋ยรอคัดละ
ครับ ครับอานี่1 เดือนแล้วเนี่ยครับ
อุณหภูมิได้แล้ว บางคนก็ถามเอ๊ะดูแบบไหนว่าคัดได้คัดไม่ได้ ง่ายๆเลยค่ะ
ครับ
ผสมกันแล้วอย่างนี้ กำ
อืม
และแบ
อา
ถ้ากำและแบนี่คัดได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยคัดได้เลยแต่ถ้ากำแล้วติดกันเป็นก้อนแข็งไม่แบออก
ครับ อาถ้ามัน มันยังติดเป็นก้อน ครับ
ก็คือคัดไม่ได้
ครับ
เนี่ยเราก็ผสมก่อนเขาจะตักไปเขาก็จะคนผสมกันอย่างเงี้ย
อืม ครับ เนี่ยผมว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นธรรมชาติหรือว่าเป็นสิ่งที่ทำง่ายก็คือเวลาผู้ใหญ่สอนน่ะไม่ต้องมีแบบอะไรตัวเลขอะไรเยอะเอาดูเอา
เนี่ย ใช่ ค่ะ ดูเอาเนี่ยหลักการ
นะเออใช่
ดูอย่างเงี้ยง่ายๆ
ครับอืมครับ
เวลานักเรียนเข้าอบรมหรือเข้าฟังเวลาเราสอนในห้องอ่ะ
ครับ เออ ครับ
ไม่มีใครง่วงนะคะทุกคนจะตื่นตัวแล้วก็ตื่นเต้นเพื่อรับฟัง
ครับ เออ เนี่ยแช่ให้มันหายเค็ม
ค่ะ
5วันให้น้ำใส
ง่าย
นะไม่ต้องมาตรวจว่าโอ้เพื่อให้ขี้วัวมันมีไอ้นั่นเท่านั้นเท่านี้นะแล้วการทำของผู้ใหญ่นี่ก็ได้สร้างงานด้วยนะ
ๆใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้อง
หมายความว่าเนี่ยได้มีอาชีพให้กับเพื่อนบ้าน
ใช่ทำงานรายวันแล้วแล้วก็เลี้ยงไส้เดือนเองที่บ้านแล้วก็กลับมาขายผู้ใหญ่เขาก็ใช้เวลาหลังเลิกงานจากนี้ไปเขาก็ไปคัดปุ๋ยที่บ้าน
ครับ เนี่ย ครับ
แล้วก็นำกลับมาส่ง
อืม ที่บ้านแม่เลี้ยงเยอะไหมครับ
เยอะอยู่ค่ะ
เยอะอยู่70กระสอบอ๋อเอามาขายผู้ใหญ่รอบหนึ่ง ได้สักเท่าไหร่ครับ
ตัน
ตันหนึ่ง
ค่ะ
โอ้โฮ อ๋อ ตันหนึ่ง2ตันก็เป็นหมื่นแล้วอะ
บางรอบก็2 ตันกว่า
อาครับ
แล้วแต่ช่วงอากาศ
นี่มันเป็นวงจรที่ผมคิดว่าเนี่ยมันยั่งยืนมากเพราะอะไรเนี่ยเพราะว่าวัวก็กินหญ้าตลอดเขาก็เลี้ยงวัวอยู่ตลอด
ใช่
ขี้วัวมันก็หมุนมานี่นะแล้วก็หมุนออกไปเป็นปุ๋ยไปสู่พืชผล นะที่นี่ <coughs> เขาซื้อกันกระสอบเท่าไร
ผู้ใหญ่ซื้อ40 บาท
40 บาท
ค่ะ
โอ้โฮไม่ใช่ถูกนะครับ
ค่ะ
เนี่ยเรากำลังเดินผ่านน้ำวิเศษของผู้ใหญ่เนี่ย
ไหนอะ น้ำพิเศษค่ะ
ครับ
แล้วก็จะเจาะตามต้นเนี่ยค่ะ
ครับ เนี่ยนะครับเนี่ยไผ่เพื่อสุขภาพ
ใช่
กินหน่อก็ได้
กินอุ้ยหน่อนี่เป็นอาหารหลักของสวนเลยนะคะ
ครับ
เวลาอบรมถ้าช่วงไหนเกิดเยอะๆเราก็จะทำเป็นหน่อไม้ดอง
อืมนี่ขนาดแค่นี้กินไม่หมดเนาะ
แค่นี้ค่ะกินไม่พอไม่ทัน
กินไม่ทัน
ทำหน่อไม้ดองได้ปีหนึ่ง30-40 กระปุกใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เอาไว้ช่วงหน้าแล้งเวลาคนมาอบรมก็ทำกับข้าว
ครับ
อันนี้จะเป็นโรงน้ำหมัก อันนี้ที่เราแพ็คไว้เป็นแกลลอน
อืม อ่า
350 บาท
นี่350 บาท
ใช่ 5 ลิตรฉีดได้5
ครับ
ไร่
อืม เขาก็ต้องไปผสมน้ำ
ใช่ค่ะ
นี่คือถังน้ำหมักของผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ
เนี่ยอันเนี้ยอยากเชียร์ให้ไปทำมากๆเลย
อันนี้ทำง่ายนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ
ครับ
อันนี้พร้อมใช้
วันนี้พร้อมใช้กลิ่นก็จะหอมเหมือนออกส้มๆหน่อยนะ
ส้มๆ ก็มีสับปะรดอยู่ในนี้ด้วย
ครับ ครับ เนี่ยเห็นไหม
ละลาย
กระดูกเลยผุหมด
เนี่ย ให้ดูเลยว่าเนี่ยถ้าน้ำหมักนะหน้าตาออกมาอย่างเงี้ยก็คือปลอดภัย
ครับ
ก็คือจุลินทรีย์เดินตลอดเวลา เพราะเขาจะมีหนอน
ถังขนาดนี้ใช้ปลากี่กิโลครับ
30 กิโล
ปลา30กิโลกากน้ำตาลเท่าไหร่ครับ
ค่ะ กากน้ำตาล 15 กิโล
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
15กิโล
สับปะรด 10 กิโล
<coughs> สับปะรด10กิโล
ค่ะ แล้วก็เกลือ 2 กิโล
เกลือ2กิโล
พอด2 2 ซอง
อ๋อเนี่ยพอด 2พอด 2นะครับเนี่ย
พอด 2 ค่ะพอด 2ช่วยย่อยสลาย พอด7แมลง
อ๋อใส่ไปด้วยเหรอครับ
ใส่ไปด้วยค่ะ
โอ้
แล้วทำไมป้องกันแมลงได้
ครับ
แต่นี่คือสูตรเรานะคะ ไม่ใช่สูตรเกษตร
อืม
คือเราอยากเป็นอะไรที่ง่ายใช้ครั้งเดียวแล้วจบ
อืมแต่มันไม่ตายเหรอหมายถึงใส่ไปมันเจริญเติบโต
อะไรก็ไม่เป็นไรนะคะ น้ำหมักก็มีจุลินทรีย์
อืม
มีหนอน มีอะไรอยู่ตลอดเวลา เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยหนอนก็เพิ่งตายไปเนี่ย
ครับ
เขาจะมีหนอนขึ้นมาสักพักหนึ่งเขาก็จะตาย แล้วก็จะขึ้นมาใหม่
ครับคือมันเป็นสังคมของจุลินทรีย์ตัวดี
ค่ะ ใช่
มันอยู่กันได้
มันอยู่กันได้
ต้องเติมน้ำด้วยใช่ไหมฮะ
ต้องเติมน้ำด้วยค่ะ
เติมเลยหรือว่าให้มันย่อยสลายก่อนหมักไว้ก่อน
ไม่หมักไว้ก่อน หมักไว้15 วัน
หมักไว้15วันแล้วค่อยเติมน้ำครับ
ทุกอย่างให้เข้ากันดี15 วันแล้วค่อยเติมน้ำ
อัตราส่วน
การใช้
<coughs> ที่ผู้ใหญ่ไปฉีดเป็นยังไงครับ
ถ้าฉีดทุเรียนก็น้ำ1,000 ลิตรใช้น้ำหมัก7 ลิตร 7 ลิตรครึ่ง7 ลิตรสังเกตตรงนี้นะคะว่าทำไมสวนอินทรีย์ไม่มีพวกแมลง
อืม ครับ
ไม่มีแมงจีนูน ไม่มีอะไรมากินใบ มันจะมีบางช่วง เราจะเอาน้ำหมักราดไว้บนเนี้ย
ครับ
พวกแมงเนี่ยก็จะมา มันก็จะกินแล้วก็ตายอยู่เนี่ย ในต้นทุเรียนเราก็จะไม่มีพวกแมลงกินใบอ่อนอะไม่กินเลย
อืม อืม
แต่ถ้าจะฉีดแมลงพวกนี้ต้องฉีดตอนเย็น
ครับ
ถ้าตอนเช้าจะได้พวกบำรุง
ถ้าตอนเช้าจะเป็นพวกบำรุง
ใช่
ถ้าตอนเย็นจะเป็นพวกแมลง
จะได้แมลงหนอน
เนี่ยฮะเหมือนผู้ใหญ่อบรมให้ทางอากาศแล้ว
ใช่ค่ะ
นะแต่เพียงแต่ว่า
บางท่านก็ฟังอย่างนี้นะคะ
ครับ
พอไปทำจะใช้โทรมาผู้ใหญ่ครับผมเป็นลูกศิษย์ทาง YouTube นะครับ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ขอคำแนะนำหน่อยเราก็ได้ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ไม่มีปัญหา
เพียงแต่ถ้าได้มาที่นี่ก็จะได้มาเห็น
ใช่
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นที่รอดทางรอดแล้วก็ได้คุยกับตัวผู้รอดแบบที่ผมกำลังคุยเนี่ยฟังทางออนไลน์เนี่ยอาจจะไม่ได้แรงบันดาลใจเท่ากับมาเจอตัวผู้ใหญ่นะเนี่ยพอมาแล้วมันเหมือนถูกผู้ใหญ่ทุบกะโหลก <coughs> ทำสักทีสิทำสักทีสินะแบบ
บางคนมาเขาก็ถามว่าแล้วบอกอย่างเงี้ยผู้ใหญ่ไม่กลัวเหรอว่าเขาจะไปทำแข่ง ผู้ใหญ่บอกเลยว่าไม่กลัว
ครับ
เรายิ่งให้เรายิ่งได้
ครับ
เรายิ่งคุยเรายิ่งได้
ครับ ครับ
ถามว่าจำเป็นต้องเสียตังค์กันไหมไม่ค่ะคือมันแล้วแต่กรณีใช่ไหมคะบางครั้งการมีครูมันก็ทำให้คุณมีแรงบันดาลใจถามว่าบางคนอะเรียนใน
ครับ ใช่ ครับ
YouTube อยากได้ความรู้เพิ่มโทรมาเราก็คุยเราไม่ได้มีปัญหาเพียงแต่ว่าขอให้คุณทำจริงๆเหอะถามว่ากลัวคู่แข่งไหมไม่กลัวค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เขาบอกการให้ยิ่งให้ยิ่งได้มาเยอะกว่าเดิมอีก
ครับ คือในยูทูบอ่ะโอ้ยมันมีทั้งจริงทั้งหลอกมันมีครูบาอาจารย์เยอะเหลือเกินแต่เนี่ยผมมายืนยันให้แล้ว
ใช่ ค่ะ
นะครับนะแต่ความจริงไม่ต้องผมไม่ต้องหรอกผู้ใหญ่ยืนยันด้วยประจักษ์พยานนะด้วยผลงานของผู้ใหญ่มาแบบโอ้แล้วเนี่ยทุกอย่างนอกจากมันใช้ได้จริงมันยังขายได้จริงด้วยเนี่ยนะ
สร้างรายได้ด้วยนะ
สร้างรายได้ด้วยนะครับ
บอกเลยค่ะว่าทุเรียนเนี่ยเป็นอะไรที่เรียนไม่เคยจบ
ทีนี้ช่วงนี้ผู้ใหญ่มันกำลังเนี่ยสถานการณ์ของโลกเนี่ยทั้งธรรมชาติสิ่งแวดล้อมความขัดแย้งสงครามถามแบบ hardcore เลยถ้าสมมุติว่ามันเกิดขึ้นมาจริงๆมีตู้มต้ามขึ้นมาจริงๆมั่นใจไหมว่าโอ้สบาย
มันเป็นห้วงวิกฤตของคนเยอะแยะมากมายธุรกิจล้มกันระเนระนาดนะคะ
ครับ ครับใช่ครับ
แต่เกษตรกรอย่างเราอยู่ได้